เกิดขึ้นตลอดช่วงระยะเวลาของการจัดงาน พร้อมทั้งการแสดงส่วนหนึ่งที่เรานำมาเรียนเชิญนะคะ ทางด้านของท่านรองนายกเทศมนตรีนคร
เราเองเนี่ย เป็นเมืองที่เป็นศูนย์กลางของทางด้านเศรษฐกิจและก็การก็ ผู้ที่ต้องการอยู่อาศัยในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเติบโตของเมือง เป็นอย่างรวดเร็ว ก็จะทำให้ กำหนดรูปแบบของกิจกรรม ที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งการ บูรณาการ ก็ทำให้ของเมืองนะครับก็ทำให้เกิดความภาคภูมิใจเกิดขึ้น กิจกรรมพวกนี้มันเป็นกิจกรรมที่มีความยั่งยืนที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่ ปีนี้เอง สองพันห้าร้อย เทศกาลศิลปะงานฝีมือและอาหารนครเชียงใหม่ เชียงใหม่ กิจกรรมของงานก็จะมี เริ่มขึ้นตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์ถึงสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้วก็ส่งเสริมนะคะในภาคของประชาชน แล้วก็รวมไปถึง
ฐานราก อย่างสร้างสรรค์ของชุมชนเฮานะเจ้า กันแล้วก็ โดยเฉพาะ งานทุกอย่างนี่ก็
ยาศิลป์สร้างสรรค์กิจกรรมย้อนวันวานเชียงใหม่กลางแปลง การแสดง ทรี ดี Project มือให้กับแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านด้านบนเวทีด้วยค่ะ